ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Real Yulgang Mobile ยุทธภพแห่งใหม่ที่จะพาคุณโลดแล่นสู่การเป็นจอมยุทธหนึ่งในใต้หล้า บนรูปแบบเกมมือถือสุดมันจาก Playpark และทีมงาน Mustplay เจ้าเก่าจะอาสามาแนะนำไกด์จากเกมนี้มาฝากกันครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงอาชีพทั้ง ห้า อาชีพกันไปแล้ว ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงหน่วยเงินชนิดหนึ่งของเกมนี้ ซึ่งเหล่าจอมยุทธทุกท่านสามารถหามันได้อย่างง่าย มีค่ายิ่งกว่าทองซึ่งเป็นสกุลเงินหลักของเกม นั่นก็คือเพชรแดงนั่นเองครับ เพชรแดงหรือรูบี้คือหน่วยเงินที่มีหน้าที่ในการซื้อของต่างๆในร้านค้า หรือใช้เป็นแต้มในการซื้อจำนวนครั้งของการเข้าดันเจียน ใช้เพื่อ re skill และแลกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของเกมมากมาย ซึ่งการหาเจ้าเพชรแดงนั้นมีหลากหลายวิธีด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น สามารถใช้เพชรที่ได้จากการเติมเงินทำการแลกเปลี่ยน ได้จากการทำกิจกรรม ได้จากการทำภารกิจต่างๆในเกม รางวัล login ประจำวัน หรือรางวัล login ประจำเดือน และก็มีรางวัลจากการขึ้นเลเวลเป็นต้น เพชรแดงจึงเปรียบเสมือนหน่วยเงินเพชรสำหรับจอมยุทธสายฟรี ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในการใช้ซื้อหรือแลกเปลี่ยนไอเทม เพื่อพัฒนาความสามารถให้เก่งขึ้นในระยะเวลาอันสั้นอีกด้วย เมื่อเรารู้แล้วว่าการหาเพชรแดงนั้นมันจะต้องหาอย่างไรบ้าง ทีนี้ก็มาดูกันครับว่าแล้วไอ้เพชรแดงที่เราสะสมมาได้นั้น ควรเอาไปลงทุนหรือใช้จ่ายกับอะไรถึงจะคุ้มที่สุด อย่างแรกเลยครับ คือไอเทมที่ช่วยทำให้การเก็บเลเวลง่ายขึ้นอย่างคัมภีร์วาร์ปที่ใช้ในการวาร์ปไปยังสถานที่ quest ได้อย่างทันใจ ซึ่งมีราคาเพียง หกสิบ เพชรแดงเท่านั้น หรือจะเป็นยาไทเก๊กและยาเสริมเอ็นที่จะช่วยเพิ่มพลังป้องกันและโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา หกสิบ นาที ซึ่งสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรแดง โดยไอเทมเหล่านี้จะมีประโยชน์อย่างยิ่งในการเก็บเลเวล ทั้งในการทำ quest หรือแม้กระทั่งการลง dungeon ได้เป็นอย่างดี และถ้าอยากจะคุ้มค่ากว่านี้ก็ต้องใช้เพชรแดงในการเปิดกล่องอัญเชิญ ซึ่งอยู่ในร้านค้ากาชาจำกัดครั้ง โดยกล่องอัญเชิญคือกล่องสุ่มเปิดยุทธภัณฑ์ระดับต่างๆ ซึ่งการจะเปิดมันได้นั้นจะต้องใช้เพชรแดงจำนวน สามร้อยหกสิบ ก้อน เพื่อทำการเปิด และในหนึ่งวันสามารถเปิดได้เพียง สิบ ครั้งเท่านั้น ถ้าให้มองโดยส่วนตัว การเปิดกล่องอัญเชิญนั้นค่อนข้างมีความเสี่ยง และต้องใช้ดวงพอสมควร หากดวงดีก็ได้ยุทธภัณฑ์ที่ดีไว้ใช้ในการเก็บเลเวลให้ตัวละครในอนาคต แต่ถ้าหากดวงไม่ดีก็จะได้ยุทธภัณฑ์คุณภาพต่ำ ซึ่งนั่นจะทำให้ไม่คุ้มค่ากับเพชรแดงที่เสียไปอย่างยิ่ง ดังนั้นใครอยากเสี่ยงดวง วัดดวงก็สามารถลงทุนกับเพชรแดงที่มีมาใช้ในการสุ่มกล่องอัญเชิญนี้ได้ และขอย้ำไว้ก่อนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงควรตัดสินใจให้รอบคอบและถี่ถ้วนทุกครั้งด้วยนะครับ และอีกหนึ่งการใช้เพชรแดงที่คุ้มค่าอย่างหนึ่งก็คือ การเก็บสะสมรอของดีๆจากร้านค้าโชคลาภซึ่งร้านค้าโชคลาภจะมีไอเทมต่างๆมาขายในแบบสุ่ม และมีการเปลี่ยนรายการไอเทมที่วางขายทุกครั้ง ถ้าหากโชคดีหน่อยก็อาจจะเจอยุทธภัณฑ์ระดับสูงๆที่ขายกันในราคา หนึ่งหมื่น กว่าเพชรแดงโผล่มาให้เห็นกันอีกด้วย หากอดทนเก็บเพชรแดงสักหน่อย แล้วใช้มาลงทุนกับยุทธภัณฑ์ระดับสูงที่วางขายในร้านค้าโชคลาภถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยล่ะครับ และนอกจากยุทธภัณฑ์แล้ว ในร้านค้าโชคลาภยังมีไอเทมอย่างกล่องสุ่มยุทธภัณฑ์ที่มีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เพชรแดงวางขายอยู่ด้วย ถ้าอยากลุ้นอยากเสี่ยงลงทุน ก็สามารถไปซื้อมาได้จากร้านค้านี้เช่นเดียวกัน สรุปง่ายๆเกี่ยวกับเพชรแดงมันคือหน่วยเงินของ Real Yulgang Mobile ที่เหมาะมากสำหรับผู้เล่นสายฟรี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราสามารถพัฒนาตัวละครให้มีความแข็งแกร่ง และสามารถทัดเทียมกับผู้เล่นสายเติมได้ไม่ยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยความขยันและความอดทนในการเล่นมากขึ้นตามไปด้วย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า เพชรแดงจึงเป็นหน่วยเงินที่จำเป็นและต้องคิดรอบคอบทุกครั้งก่อนที่จะใช้จ่ายมัน ดังนั้นอย่าใช้จ่ายมันอย่างสิ้นเปลืองนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาร่วมสนุกในยุทธภพสุดมันกับ Real Yulgang Mobile สามารถเข้าไปโหลดเล่นกันได้แล้ววันนี้บน iOS และ Android ครับ และคลิปหน้าทีมงาน Mustplay จะมาทำอะไรหรือแนะนำอะไรต่อนั้น โปรดติดตามกด Subscribe หรือเข้าไปดูบทความได้ที่เว็บไซต์ของ Mustplay กันไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ